สวัสดีค่ะสวัสดีคุณอาด้วย วันนี้นอนคุยอ่ะ สวัสดีคุณเรือง คุณรุ่งเรืองด้วย Hello Indian are you going วันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยนะคะ ผู้หญิงที่ซิงได้หนึ่งวันแล้ว ยุ้ยปากกว้างไหม ปากกว้างไหมถามมึงว่าปากกูกว้างไหม
ไม่เท่าไหร่
มันจะบอกว่าอะไรที่เข้าปากได้ก็เล็กหมดนะคะ <laughs> สวัสดีคุณคุณด้วยสวัสดีคุณพีคุณพอสวัสดีคุณพอทุกคนปากเอิญกว้างไหมเอิญคุยกับเพื่อนก็ได้นะ Hello Paul Hello everyone Paul how do you um how do you think about my mouth Why or not <laughs> How do you think about my mouth Why Okay Okay I will tell you something If you think my mouth is wide but if something is put in my mouth can put inside in my mouth that means that thing is small smaller than my mouth You think the same me such as like a finger one finger Yes okay I will show you finger <laughs> มองอะไร That means smaller than my mouth right Or two finger You wanna see Sure it's smaller than my mouth No <laughs> What else? Um, cucumber two five. I think cannot. <laughs> You can. Fuck. <laughs> Yes. Oh, yes. Okay. I'm dead. I'm dead. I'm dead. Hand.
เออ
Oh fuck. Hand. I think cannot. Like this. Oh no. Hand bigger than mouth. Can put inside. That mean bigger than my mouth. Cucumber can. Um, finger can. Ah, what else? ขอบคุณที่ตั้งเป็น favorite ด้วย ยุ้ยปากยุ้ยกว้างปะกว้าง
เฮียกว้างไป
ปากเพื่อนก็กว้าง <laughs> ใครที่บอกว่าปากเอิญเล็กนะเอิญจะบอกว่าอะไรที่เข้าปากได้ก็เล็กหมดนั่นแหละ พูดถูกป่ะวะเนี่ยเป็นเบอร์เบอร์นะวันเนี้ย พูดไม่ถูกก็เดี๋ยวตบมุกเองแล้วกัน <laughs> What's about holiday? It's so happy, it's so crazy, it's so funny, it's so nice with a nice ocean and nice um music. I forgot <laughs> what I want to say. <laughs> It's so wonderful and crazy with my friend. And สวัสดีคุณพีรณัฐสุดใจด้วยนะคะ สวัสดีคุณอภิสิทธิ์แฟนเก่าด้วย ฮัลโหลอภิสิทธิ์ อภิสิทธิ์นี่คือแฟนเก่านะ คือจีบมาตั้งแต่สมัยแบบว่า คนไหนยังไม่ขึ้นน่ะ <laughs> ฮัลโหลอภิสิทธิ์ อภิสิทธิ์คิดถึงเราไหม เราไม่เคยคิดถึงเธอเลยว่าเรามีคนใหม่แล้ว Just stay at home. Yes, maybe at um
เดี๋ยว
boring.
มึงจะบอกว่าคนใหม่ไม่ได้เพราะมึงยังไม่เคยเรียนเขา
อ๋อยังไม่เคย What's really? Yes. Yes. Yes, Paul. Paul, do you like me when I say yes? Do you like my voice when I say yes? Okay, I will show you about I say yes. Please tell me. Yes, <laughs> just kidding. Number one, listen. I will say yes. Number two, yes. Number three, yes. What choice do you like? Two? I forgot how to do. Yes. Yes. Like it? <laughs> Number one. Yes. Number two. Yes.
Oh no!
Number three. Oh, yes. <laughs> Tell me. What the most do you like? Three? But oh, now three. Okay. How do you feel? Funny, sexy, and or cutest? <laughs> Do you want to listen again? คนไทยไปไหนอ่ะ <laughs> Where you from, Paul? Where you from? Bangkok. Can you speak Thai? คนไทยหรือเปล่าเนี่ย คนไทยใช่ไหม อ้าว แล้วทำไมไม่บอกอ่ะ คนไทยไปไหนอ่ะ คนไทยไปไหนอ่ะ อ้าว แล้วทำไมไม่บอกอ่ะ มันมองไม่เห็นรูปด้วยนะ โอ้ my โอ้อะไรนะ ภาษาไทย ภาษาไทยต้องพูดว่า โอ๊ยอกอีแป้นจะแตก <laughs> อ๋อ พี่ชอบเอิญที่พูดว่า say yes อืมที่สามใช่ไหม โอเค งั้นเปลี่ยน step ละกัน เปลี่ยนเป็นพูดว่าใช่ละกัน โอเค หมายเลขหนึ่ง พี่จะชอบสไตล์ไหนกูไปไม่เป็นเลยเนี่ย <laughs> อียุ้ยบอก ไม่มีคนไทยเลย มีแต่ฝรั่ง แล้วแบบเราไม่ได้ดูโปรไฟล์ไง โอเค พี่เดี๋ยวเอิญจะชอบ อ่า ใช่ที่เป็นภาษาไทยนะนะอ่า เลขหนึ่งนะ ไปไม่เป็นเลยเลขหนึ่งมันไม่ได้ feel ว่ามันต้องแบบภาษาอังกฤษปะใช่ค่ะ <laughs> หมายเลขสองนะคะ พี่พลอยชื่อพลอยอยู่ใช่ไหม อืม <sighs> ใช่ค่ะ ต้องร้องข้างๆหู <laughs> เอาภาษาไทยก็มา หมายเลขสาม <sighs> ใช่ค่ะ <laughs> ภาษาไทยมันไม่ได้อ่ะ ไม่ได้เนาะต้องแบบอ่า yes <laughs> ประมาณนั้น โอเค <laughs> อ้าวเขินจังอ๋อพี่อยากให้เอิญอุ้ยใช่ไหมได้นะยุ้ยมาอุ้ยให้ฟังหน่อยรอบนึง
โอ้ย
แล้วแล้วเดี๋ยวให้อุ้ยเดี๋ยวให้ยุ้ยอุ้ยให้ฟัง อุ้ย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  อ๋อ เยอะ
ไม่ใช่กูว่าข้าวห้องเสร็จแล้ว
ยุ้ยมาอุ้ยให้ฟังหน่อยเดี๋ยวให้ยุ้ยอุ้ยให้ฟังดีกว่า Yeah, come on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  baby ยินดีที่ได้รู้จักนะคะอ๋ออยู่แบงคอกเอออยู่ กรุงเทพ เพราะหิวข้าว
ออกจนเย็น
เว้าจนเมื่อยเนาะเอาเว้าไปเว้ามาเหมือนว่าเป็นคนไทยแหมอย่าเว้าไปเว้ามาอย่าเว้าเด้อดิเดี๋ยวเจ้าอยู่จังหวัดใดนี่เว้าไปเว้ามานี่ โอ้ยเนาะมัดตัวกันเขียนแท้เนาะบัดนี้เนาะ บัดนี้เนาะบัดนี้เนาะเว้าจังไดอยู่บัดนี้เนาะเหรอ ยุ้ยแบตจะหมดแล้วโอเคอยู่กทมไม่ใช่อยู่อีสานโอเคไม่ใช่คนบ้านเดียวกัน โอเคจะไปแล้วนะคะขอบคุณพี่พอมากนะตัวกันเขียน <laughs> เออซื้อก็ซื้อพ่อเนาะอัน มาข้างๆหูเอาคำไหน เออเหรอข้างๆหูใช่ไหมเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปกทมอยู่เขตไหนคะอยากฟังคำว่า yes อีกรอบไหมคะ พี่พอ ชื่อเรียกชื่อพี่พอเฉยๆก็ได้ พี่พอคะ พี่พอ พอเถอะ <laughs> พอได้แล้ว <laughs> โอเค โอเค bye bye ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณที่มาไลฟ์กับเอิญนะ bye bye ค่ะ bye bye ขอบคุณที่ตั๋วกันแขนมากเลย bye bye ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะ Thank you very much thank you very much.